ก็เดี๋ยวทำการปิดตาเลยแล้วกันครับนะฮะทีมงานพาผมไปไหนเนี่ยผมก็บอกตรงว่าผมไม่ทราบแล้วตอนนี้ ใจเต้นตลอดเลยฮะทุกรายการทำกับผมอีก ครับถ้างั้นเราก็ไปกันเลยครับ
แล้วในระหว่างทางนั้นเองครับหมอกฤษฎ์ก็สัมผัสอะไรบางอย่างเข้าให้แล้วล่ะครับ
ขนลุกเลยครับนี่ ผมว่าคนตายเพียบเลยครับแล้วความรู้สึกเหมือนบริเวณนั้นเนี่ยมี โอ้โหคนเยอะแยะมากมายผู้หญิงผู้ชาย ยืนเต็มอะครับเอาง่ายๆเลยเหมือนกับกำลังรอใครสักคนหนึ่งอะฮะ เอาง่ายๆผมว่าเป็นสถานที่ที่คนตายโหงเยอะนะฮะ
แล้วตอนนี้ทีมงานก็พาหมอกฤษฎ์มาที่บ้านเป้าหมายแล้วครับมาดูกันซิว่าหมอกฤษฎ์จะบอกอะไรเราเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ได้บ้างโดยที่ยังปิดตาอยู่
ผมว่าบ้านนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือคนอยู่ในบ้านนี้เนี่ยจะจะต้องโยกย้ายอะครับ เดี๋ยวไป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 
เหมือนหมอกฤษฎ์จะเห็นอะไรบางอย่างเข้าให้แล้วครับ
มีเจ้าที่เป็นผู้หญิงฮะ นะครับและรวมถึงมีเด็กด้วยครับ มีเด็กแสดงว่าคนที่เคยอยู่บ้านนี้เนี่ยอาจจะเคยเอากุมารเข้ามาหรือว่ามีอะไรบางอย่างครับเพราะว่าเห็นเป็นเด็กแล้วก็ ผู้หญิงเอ่อผู้หญิงนะฮะผู้ ผู้หญิงผมปะบ่า คนที่เป็นเจ้าของบ้านดีกว่าครับเอาว่าคนเป็นเจ้าของบ้านจะต้องมีปัญหาเรื่องหลังนะครับแล้วก็ตำแหน่งทางด้านหลังบ้านตรงนั้นนะฮะเจ้าที่เขาไปชี้บริเวณด้านท้ายฝั่งซ้ายมือครับว่า มีรอยเกี่ยวกับผนังผนังแตกหรืออะไร เนี่ยฮะมีลักษณะเป็น เหมือนกับแตกอะครับแตกแล้วก็มีรอยร้าวอะไรเต็มไปหมดเลยครับเหมือนกับว่าเนี่ยคนที่อยู่ที่เนี้ยจะมีปัญหาเรื่องหลังแล้วก็ถูกแบบเรียกได้ว่า ทำคุณคนไม่ขึ้นเลยครับเรียกได้ว่าทำอะไรแล้วแบบคนอื่นจะ ไม่ค่อยเห็นความดีอะครับบ้านหลังนี้ผมเชื่อว่าคนอยู่เป็นผู้ชายครับค่อนข้างจะ ศิลปินพอสมควรครับเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงครับเป็นคนที่เวลารักใครก็รักแบบจริงจังแต่ความรักนั้นไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักนะครับคือแบบกว่าจะสมหวังก็เหนื่อยอะฮะผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะมีกุมารอยู่ฮะหรือว่าเป็นเจ้าที่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะซึ่งคุณจะสัมผัสได้ผมมองเห็นว่าอยู่ใกล้ๆฉากหรืออยู่ใกล้ ใกล้ใกล้ ใกล้ๆบันไดอะไรบางอย่างนะครับเจ้าที่จะอยู่บริเวณนั้นนะฮะนะครับเจ้าที่จะอยู่ตรงนั้นดีกว่าง่ายว่าเจ้าที่อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงใกล้ๆบันไดดีกว่าครับหลังจากนี้หลังจากวัดองศาแล้วผมจะมา วิเคราะห์ปัญหาที่แท้จริงที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นครับเพราะนี่คือเซนส์อย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังไม่มีศาสตร์กับศิลป์ฮะเพราะฉะนั้นต้องเอาศาสตร์ศิลป์มารวมกับเซนส์ถ้าได้องศานักวิเคราะห์จะได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้างั้น ทีมงานว่าองศาด้วยครับ
ครับเราก็นะครับเชิญหมอกฤษไปพิสูจน์บ้านหลังหนึ่งนะครับนะฮะว่าภายในบ้านเป็นยังไงลักษณะยังไงนะครับแต่ระหว่างเส้นทางนั้นนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้มีเพิ่มเติมมานิดนึงไปเจอ ไปเจอโค้งร้อยศพเข้า
ครับ
มันรู้สึกไงฮะตอนนั้น
คือว่าจริงๆตอนแรกเลยนะฮะคืออันนี้คือผมต้องขออนุญาตก่อนจริงๆคือตอนนั้นผมไม่ได้นั่งแบบนี้คือหลับอย่างนี้อยู่ฮะ
อ๋อตอนที่ทีมงานเนี่ย
ครับหลับอยู่ฮะ
ขึ้นไปบนรถตู้หมอกฤษหลับอยู่
หลับฮะ
ฮะ
ปรากฏว่า พอเขาขับไปเนี่ยคือผมก็ไม่รู้คือผมหลับอย่างเงี้ยครับคือผมหลับแนวนอนเนี้ยซึ่งทีมงานก็จะทราบ แล้วพอมันผ่านสถานที่ตรงนั้นนะครับ
โค้งร้อยศพนั่น
ขนผมลุกขึ้นมาเลยครับ
ฮะ
แล้วผมก็มีความรู้สึกเหมือนว่ามันก็มีเสียงคนเนี่ยครับเหมือนกับเรียกเหมือนแบบเหมือนกับให้แบบเหมือนช่วยด้วยหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็บอกแล้วคือตอนแรกผมก็เรียกว่าพี่ที่ไหนอ่ะทำไมตรงนี้แบบ ขนผมถึงลุกขนาดนี้แล้วก็แบบผมรู้สึกเหมือนแบบมันมีวิญญาณอยู่ครับแล้วที่สำคัญคือผมบอกเลยว่าสถานที่นี้ เขาสัมผัสคือเขาพูดกับผมเลยว่าสถานที่ตรงนี้ อีกไม่เกินสามเดือนจะมีคนมาแทนเขาแล้วฮะ
หมายความว่าไงครับ
คือเหมือนกับว่าคนในนี้หนึ่งอ่าคือ
จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก
วิญญาณหนึ่งในสี่ดวงเนี่ยนะฮะคืออันนี้คือผมเห็นเป็นสี่คนแล้วเจ้าของที่เนี่ยเป็นเหมือนผู้หญิงเจ้าที่เนี่ยเป็นผู้หญิงฮะแล้วมีคนสี่คนยืนล้อม
ครับ ฮะ
แล้วเขาบอกว่าหนึ่งในสี่คนเนี่ยนะฮะกำลังจะหมดวาระแล้วอีกสามเดือนจะมีคนมาแทนนะ
อ๋อ อืม เอาละครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยยังบอกว่าเอ่อ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่พร้อมครับนะฮะก็เลยเช็คองศาไปเรียบร้อยแล้วต้องมีเข็มดิจิตอลอะไรมา
ครับ ครับ ใช่ครับคือวันนี้พกมาด้วยฮะ
อุปกรณ์ งั้นในวันนี้นะฮะขอขยายตรงนั้นอีกนิดนึงบ้านนะฮะที่เรา
ครับ ครับ บ้านหลังนี้ฮะเท่าที่ดูตำแหน่งบ้านนี้นะฮะ มีเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับโจร เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เสี่ยงอันตรายกับการถูกโจรขึ้นมากฮะบ้านหลังนี้ต้องถูกโจรขึ้นนะฮะหลายครั้ง ประมาณสามครั้งลักษณะเท่าที่ดูคนที่อยู่บ้านนี้ต้องต้องมีลักษณะของความเป็นผู้ชายฮะ
อืม
ผู้ชายรูปร่างก็ถือว่าโอเคก็ ค่อนข้างจะสูงพอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็ เท่าที่มองดูนี่ก็เป็นคนที่พูดจาออกเนิบๆฮะ เป็นคนพูดจาเนิบๆแล้วคนนี้
พูดขนาดนั้นเลยเหรอว่าพูดแนวไหน
ครับ ใช่ครับแล้วก็ ลักษณะพูดออกเนิบๆแล้วเรื่องความรักเขาเนี่ยนะฮะเท่าที่มองดูมีราวราหูเข้ามาสัมพันธ์ในดวงชะตาเพราะนั้นคู่ครองของเขาเนี่ยต้องเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแต่จะต้องมีเกณฑ์การเลิกลากันฮะเพราะดวงนี้เป็นดวงชะตาของคนที่บ้านเนี้ยเป็นบ้านของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จด้านความรักเท่าไหร่
เอาละครับตอนนี้นะครับหมอกฤษได้ทำนายออกมาแล้วนะครับครับเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมนะครับไปพบกับเจ้าของบ้านตัวจริงครับ ถ้าพร้อมนะครับไปพบกับเจ้าของบ้านตัวจริงครับ ครับเชิญครับสวัสดีครับ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาทีละข้อเลยนะฮะ
มือเย็นเลยฮะ
จริงหรือมั่วจริงหรือมั่ว
ไม่ใช่ จริงหรือมั่วนะฮะจริงหรือมั่ว
ครับ เป็นไงเมื่อกี้ผมเชื่อว่าคุณหนุ่มอยู่ข้างหลังมาสักพัก
ครับ
ได้ยิน
ใหญ่ๆแล้ว
ครับผม
ได้ยินหมดละ
ผมได้ยินอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็แบบรู้สึกมีปัญหามาก
อืม
อยากให้แก้ไขโดยด่วน
คือ
ที่บอกว่าไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักนี่ครับหมอ
คุณครับคุณไม่ห่วงเรื่องขโมยขึ้นบ้านเลยเหรอครับ
ผมไม่ห่วงเลยเลยครับเอาไปเลย
อันนี้เขาเรียกว่าห่วงเรื่องหัวใจอย่างเดียว
แบ่งปันไป
ผมอยากให้มาคือมาทุกปีปีนี้ไม่มาคิดถึง
อ่า ขึ้นกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรแต่หัวใจเนี่ยอย่าเอาไป
โอ้โหมันมีดวงเดียวมันมีดวงเดียว
ไม่ได้
ต้านี่มีหลายตัว
ไม่ไม่ไม่ครับพี่หนุ่ม
ต้องสำเร็จครับ
ไม่พี่หนุ่มผมถามว่า
มัน
ครับ
มันขึ้นประมาณกี่ครั้งฮะ
สามครั้งแล้วครับ ไม่เดี๋ยวคุณบอกว่าไม่ต่ำกว่าสามครั้งนี่หมายความมันจะมาอีกใช่ไหมครับ
สงสัยครับสงสัยมันจะมีเป็นครั้งที่สี่
นะครับเฮ้ยผมผมไม่
คุณอย่าทำไปเล่นนะเมื่อกี้เขาทายแม่นมากนะ
อัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าสามครั้งอ่ะ
เรากลับมาที่ตัวบ้านเลยก่อนลักษณะบ้าน
ครับครับ ครับ
เมื่อกี้มีหลายๆจุดอย่างเช่นหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านร้าวไหมฮะ
ครับ โอ้โหแตกเลยใช่ครับคือคนที่อยู่บ้านหลังนี้ที่ที่อยู่ด้วยกับผมเนี่ยนะครับคือผู้จัดการของผมเอง
ครับ
อืม
ก็ดูแลพี่แท่งด้วยนะครับคุณคุณคุณไปเนี่ยเขาบ่นตลอดว่าน้ำรั่วซึมเข้ามาช่วงนี้เริ่มมีปัญหาน้ำรั่วซึม
ครับผม อืม
นะครับแหม
เอาละตรงสอง
เป่าปากตลอด
ไม่ฮะเพราะว่าผมใจเต้นตลอดว่าผมไม่รู้ทายถูกหรือเปล่า
ข้อแล้วนะ สองข้อแล้ว มีเจ้าที่อยู่ตรงบันไดใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่เคย
อ่ะเคยเลี้ยงกุมารไหม
มีลักษณะอะไรไหมฮะอย่าง
ที่บ้านที่มีลักษณะเหมือนกุมารหรือว่าแบบลักยมอะไรที่มีอยู่ในบ้านคือมีคนให้อะไรมาไหมฮะ
ผมว่าอาจจะมีเพราะว่าเพราะว่าผู้จัดการผมคนนี้เป็นคนชอบเล่นของศักดิ์สิทธิ์มีพระเพลอะแล้วก็ตรงบันไดเนี่ยจะมีพระเพลอะของเขาวาง
กลับไปดูนะ
นั่นแหละฮะ
มีฤาทรงฤาษี
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าอยู่ที่บันไดจริงๆ
นั่นแหละ
ครับ
แต่แต่ว่ามีกุมารหรือเปล่าผมไม่รู้
แต่มันมีอันนึงผมไม่แน่ใจผมจะทายผิดหรือเปล่า
ครับ ว่า
รักจริงอะไรเงี้ย
เป็นคน
จริงๆเป็นคนรักจริงเหรอ
โอ้ ไม่อันนี้แม่นจริงๆแต่คือทายมาทั้งหมดนี่แม่นที่สุดเป็นข้อที่แม่นที่สุดมอสคุณ คอนเฟิร์ม ให้ผมด้วย
ผมรู้ครับ
ครับขอบคุณมาก
เขาเป็นคนอย่างนี้จริง
ไม่ใช่คนเจ้าชู้เหรอ
ไม่เลยครับ
รักใครรักจริงรักเต็มร้อยเพราะว่าหมอกฤษบอกว่ารักเต็มร้อย
ครับถูกต้องที่สุดเลยครับอันนี้อันนี้ถูกใจจริงๆ
เอาครับเอาครับ
คนนี้ได้คนนี้ คอนเฟิร์ม คอนเฟิร์ม
กลับกลับมาถึงเรื่อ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 งของหายนิดหนึ่งนะฮะที่โจรขึ้นอยู่บ่อยๆได้เจอบ้างไหมฮะของ
ครับ ครับ คือผมผมเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วก็แล้วก็นำตามคืนกลับมาได้ ก็กีตาร์ตัวเดียวเนี่ยผมทำหายสองครั้ง
เอ๊ะคุณหมอครับอย่างนี้เนี่ยพีต้าเขาหายเนี่ย
เล่นดนตรี
ครับ
ตามหาเจอไหมครับ
เท่าที่มองดูตำแหน่งเนี่ยนะฮะจากตำแหน่งบ้านตอนนี้ดาวราหูเข้าทับในเรือนตะวันออกคือคนที่ เอาไปเนี่ยนะฮะไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เฮ้ย
นะครับแล้วก็ ผมมองว่า คงจะยากแก่การตามอะครับเท่าที่ดูเพราะว่าเหมือนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ไปไกลแล้ว
อ่ะอันนี้ถึงเวลาคุณหนุ่มแล้ว
คุณหนุ่ม อ่ะคุณหนุ่มอยากรู้อะไรอ่ะ
อ่าคุณหนุ่มอันนี้อันนี้อ่ะเดี๋ยวเรื่อง
เรื่องความลับมาสุดท้ายนะ
ครับครับ
คือหนึ่งนะฮะ
ครับไม่ครับ
บ้านหลังนี้ด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ประตูรั้วเนี่ยเตี้ยเกินไป
ครับ
จะต้องให้มันสูงเหนือหัวอันเนี้ยมันจะกันโจรภัยได้ซึ่งจริงๆนะฮะมันไม่เกี่ยวหรอกคือคนจะปีนเข้าก็ได้คือมันง่ายเหมือนกันแต่มันเป็นการแก้เคล็ดสองนะฮะคือมันเป็นธาตุลมเพราะนั้นการทำให้ธาตุลมเด่นเนี่ยแล้วดวงบ้านของพี่เนี่ยมันเป็นตำแหน่งเกี่ยวข้องกับโจรโดยตรงเพราะงั้นเนี่ยคือต้องมีพัดลมตัวเล็กๆฮะเป่าจากด้านในออกไปด้านนอก
ครับ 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 ครับ
แต่ตั้งไว้หน้าบ้าน
ครับ
อันนี้จะแก้เรื่องโจรได้ส่วนเรื่องความรักฮะพี่ฮะ
ครับ
เรื่องความรักเนี่ยต้องแก้อยู่สองจุด
ครับ
จุดแรกเลยนะฮะคือหลังบ้านที่ผมบอก
ครับ
ต้องแก้
ที่ร้าว
สองเนี่ยนะฮะด้านหน้าของพี่มันเป็น มันเป็นธาตุไฟ
ครับ
ความรักมันเป็นดาวธาตุน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นด้านหน้าพี่เนี่ยมันเป็นกระจกฮะ พี่ก็จะทำไมคือมันเป็นกระจกสามอันไม่ใช่ครับคือไม่ได้เอากระจกออกแต่ให้หาทางในการเอาม่านสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยปิดไว้ในด้านนอกไม่ใช่ด้านใน
เอากระจกออก เอาม่านปิดไว้ด้านนอกบ้าน
ก็คือแบบว่าอาจจะเป็น
ครับ
ฟิล์มอา
แล้วบ้านผมก็จะ
ฟิล์มเป็นฟิล์มได้ไหมฟิล์ม
อัน อันนี้นี่คือแก้อย่างนี้ใช่ไหมก็คือเอาฟิล์ม
ไม่เอาสิครับอย่าทะเลาะกัน
ก็คือเอาฟิล์ม
ม่านผมไม่เปียกหมดเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ฮะ
ฟิล์ม
ก็คือเอาฟิล์มก็แล้วกันก็คือเอาฟิล์มสีฟ้า
ครับครับ
อ่า
แปะเป็นกระจกไปให้กระจกมันสีฟ้าฮะอันนี้คือจะแก้ได้ประเด็นคือบ้านหลังนี้เนี่ยมี
คุณหนุ่มคุณจะกวนคุณหมอทำไม
ครับ
กำหนดอีกสามปี
ครับ
คือเรื่องคือเรื่องคือเรื่อง
อ๋อใช่
คือว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับโจรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะอยู่ได้อีกสามปีเท่านั้นแล้วบ้านหลังนี้จะกลับกลายเป็นบ้านที่โจรภัยไม่มีเลย
อ่ะ
คือหลังจากสามปีนับจากนี้ฮะ
ครับครับ
แล้วถ้าพี่หนุ่มแก้ที่ผมบอกเนี่ยคือจะกลายเป็นบ้านที่นำเรื่องความรักอะไรเข้ามาอย่างดีเยี่ยมเพราะตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งเรือนของสุขอยู่แล้วฮะ
นาน
ครับผม
ได้ยินอย่างนี้แล้วก็รู้สึกดีแล้วครับ
อ่าของ
อ่าวันนี้นะครับ
ไม่ฮะพี่หนุ่มผมถามก่อน
เรา
ครับ
ที่พูดมาแม่นไหมเนี่ย
คอนเฟิร์ม
เอาละครับวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณหนุ่มคงกระพันธ์ครับครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับนะขอบคุณมากๆครับส่งคุณหนุ่มก่อนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอกิตอยู่กับเราต่ออีกเล็กน้อยนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับนะฮะโอ้โหแล้วนั่นก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นตัวอย่างเพราะว่าบ้านเขาเนี่ย โจรกรรมขึ้นบ่อยมาก
ครับ
เราก็เลยอยากจะพิสูจน์คุณหมอกฤษนะฮะเป็นยังไงฮะ
โอ้โหตอนท้ายนี้ผมว่า
เครียดนะ
เครียดเครียด
ใจสั่น
เอาละตอนนี้ก็คลายคลายไปแล้วก็เท่าที่ฟังดูก็ค่อนข้าง
กลับมา ครับ
คอนเฟิร์มแล้วนะครับและบอกท่านผู้ชมก่อนเลยไม่ไม่มีเตรียมจริงๆนะครับเอาละครับกลับมาตอนนี้กลับมาเรื่องของสัมผัสวิญญาณกันต่อ
อืม
ครับ
นะครับของหมอกฤษฎ์ว่าจริงหรือเปล่าที่สัมผัสถึงวิญญาณการการสัมผัสถึงวิญญาณเนี่ยมันช่วยแก้กรรมได้ด้วย
ครับ ครับ คืออย่างนี้ฮะคือมันต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะฮะแล้วก็บอกกับท่านผู้ชมทั้งประเทศก่อน คืออย่างนี้ฮะการที่เราสัมผัสวิญญาณได้เนี่ยนะครับมันเป็นการแก้ที่ตรงจุดกว่าแต่ผมต้องบอกนะฮะกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าแก้แล้วหาย แก้แล้วดีขึ้น อย่างเช่นว่าสมมุติว่าคุณเนี่ยกำลังจะประสบอุบัติเหตุถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตก็จะเป็นแค่อาจจะรถชนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่เป็นอะไรมาก
อืม
แต่ยังไงก็โดนเพราะว่ากรรมเนี่ยมันเหมือนลูกศรฮะยิงออกไปแล้วฮะคุณคุณรู้ลูกศรจะมาคุณหาเครื่องป้องกันแน่นอนมันต้องทะลุอยู่แล้วแต่มันจะทะลุมากทะลุน้อยนั้นขึ้นอยู่กับการแก้ที่ถูกต้อง
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็คือว่ายกอย่างผมยกอย่างให้ฟังครับว่า อย่างเช่นนะฮะอันนี้คือที่ผมใช้ทั่วไปคือผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอันนี้คือเมนหลักเลย
ครับ
สมมุติใครนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกรรมพวกเจ้าลงเจ้านายต่างๆเนี่ยนะฮะ หนึ่งเลยคือผมต้องบอกว่าเราอย่าไปนึกถึงเขาในทางที่ไม่ดี เข้าใจไหมไอ้เจ้านายนี้อยากให้มันตายเร็วๆอยากให้มันไม่เอาครับ
อืม
ทำไม ทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้เขานึกถึงเขา นะครับแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
ครับ
อันนี้จะได้ผลมากกว่า
อืม
ไม่บอกว่าเนี่ยอันนี้ขอให้ฉันเจริญก้าวหน้าขอให้เนี่ยต่อไปเจริญกดไอ้นี่ลงไม่เอา ขอให้คุณมีความสุข
ก็คืออย่าไปอาฆาตแค้น
ใช่ครับครับ
หมอกีครับอย่างนี้ฮะกรรมเนี่ยสามารถตอนนี้ลดได้แก้ได้ครับ
ลดได้ครับ แก้ได้ครับแต่ว่า
เรื่องอย่างนี้ใครไปทำอะไรมาก็มาหาหมอกฤษแก้ได้ทุกคนสิครับ
กรรมมีอยู่ประเภทหนึ่งฮะซึ่งบรรเทาเบาบางไม่ได้แก้ไม่ได้เลยคืออนันตริยกรรมฮะ
คือ
คืออันนี้ถ้าตีพ่อตีแม่มาตีครูบาอาจารย์มาตีพระสงฆ์ตีตีพระอรหันต์มาฆ่าพ่อฆ่าแม่มาเนี่ยนะฮะ
ครับ
จบครับ
เป็นกรรมที่แก้ไม่ได้
ปิดนรกปิดสวรรค์ คือปิดสวรรค์ปิดพรหมปิดนิพพานเลยเรียกได้ว่า อเวจีอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีทางแก้ได้ฮะถึงพ่อแม่จะอโหสิกรรมให้
อืม
ถึงครูบาอาจารย์จะอโหสิกรรมให้ ไม่สามารถช่วยได้ฮะ
อืม
อเวจีอย่างเดียวเท่านั้นที่ต้องรอคุณอยู่เลยคือรอคุณแน่นอน
โอ้โหนี่เรื่องราวมากมายหลากหลายเหลือเกินครับนะฮะสามารถนะครับไปสัมผัสวิญญาณนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ในหนังสือคนสัมผัสวิญญาณ
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านท่านผู้ชมเองนะครับนะฮะที่ติดตามมาตอนนี้ว่าปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายกันไป
ครับ ครับ
นะครับต่างๆก็สามารถนะฮะในหนังสือเล่มนี้จะบอกทุกอย่าง
ใช่ครับ ก็คือจะบอกหมดฮะ
แนะนำได้
อันนี้นะฮะแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ผม
ครับ
ได้ครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณหมอกฤษมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ
ไปติดตามดูไปติดตามดู
ครับ
ของเรานะครับพร้อมกับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์การสัมผัสวิญญาณพร้อมทั้งการแก้กรรมการแก้เคล็ดในมุมต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอกฤษมากครับ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณครับหมอกีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ